วันนี้ขอของดาราเป็น อี พี พิเศษมารักษาสิวที่ตูดแล้วก็คุยเรื่องไข่ใบเดียวแล้วก็สะเก็ดเงินคุณคุณเป็นหมอคุณเคยไปตีหม้อไหมสาบานเลยอะถ้าถ้าโกหกขอให้นี่
เออ ไอ้เหี้ย เชี่ย
ดาราหลายคน
โอ้ยตายแล้ว
มึงปลอมไอ้สัตว์ ไม่ต้องโชว์กู ใครเคยอ่า ผมแน่ใจแหละผมมั่นใจแหละว่ากำลังอ่ากูพูดกูเนี่ยห้าสี่สามสองต้องบอกเลยว่า เฮ้ยวันนี้เป็นไรวะเนี่ยพลังไม่มีเลยห้าสี่สามสองอ่ะเดี๋ยวเราไปบ้านหมอริทกันนะครับผมก็มาดูกันว่าหมอริทเนี่ยจริงๆผมไม่รู้ว่าหมอริทอ่ะมันมันนอนไหนวะ
ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่คลินิกไง
ไอ้คลินิกที่เปิดแบบหลอกลวงคนอะนะ เฮ้ยจวน
ลงไปจอดก็เข้าไปจอดดีๆ
พนักงานพนักงานตกใจเนี่ย เจอกันครับพี่ชาย
โอเคขึ้นมาชั้นสี่แล้วผมแกะข้าวไว้รอครับ
จ้าแม่ ไป The ritz clinic นะครับเราจะไม่แวะเข้านะครับคุณริทเขาจะอยู่ชั้นสี่ฮะ
ตอนนี้เราอยู่ชั้นสี่ค่ะ private zone
private zone
ลูกคุณเล็ก
เขามาเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับแจ็คมาเร็ว
เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย
คุณบอกว่าหิวข้าวก็ผมก็ทำข้าวไม่ให้รอไง
เอออย่างเงี้ยต้อนรับดีอย่างเงี้ยอ่ะมาดูกันเลยนะครับว่าขอของดารานะครับเราอยากได้อะไรเราก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ
เอาอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ครับต้องไปตรงนี้เลยแมวกวักขายไหมแมวกวัก
แมวกวักไม่ได้ข้างในมีเงินเต็มไปหมดเลย
เหรอ
ใช่
คุณจูนจะมาดูแลคุณหมอริทตลอดนะครับนี่คือผู้จัดการพี่จูนพี่จูนมาถ่ายหน่อยมีสองกล้อง ถ่าย
คุณเล็กเขาใช้เรานะคุณ
คุณเป็นอะไรผู้จัดการไง เริ่มต้นเป็นหมอได้ไง
ตอนนั้นไปสอบแล้วสอบติดคนเดียวในโรงเรียนอะโครงการเนี้ย
อืม เอาแล้วเป็นหมอทำไมต้องทำไมต้องมาร้องเพลงอ่ะ
ก็ชอบดูเดอะสตาร์แล้วก็เลยไปลองสมัครดูแล้วก็ได้ได้ไงไม่รู้
อืม
อืมก็เลยมาถึงวันทุกวันนี้
ไอ้หนูตรงนั้นขายขวดอะไรลูกจะไปดังป้องแป้ง
เขาหาน้ำให้มึงอยู่
อ๋อเหรอ คือขอคุณหมอเข้ามานะปกติเขาไม่ให้นะพี่ ทำไงให้สิวที่ตูดไม่มีที่ผมเครียดมากคือสิวที่ตูดผมอะเต็มเลยตรงเนี้ย
มันไม่ค่อยอร่อยเลยว่ะ
อ้าวคุณเป็นหมอเนี่ยไปรังเกียจคนไข้แล้วคนไข้มีตูดที่สิวอะคุณรังเกียจซะแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวพี่ตูด
เออมีสิวที่ตูดอะ
แต่เวลาตรวจปกติไม่ได้กินข้าวไปด้วยไง
ฝึกดิ
เอาฝึกโอเค
ฝึกลองดิฝึกลอง
อาจารย์แจ็คมา
แล้ว
เออมึงอิ่มไหมเนี่ย
โอเค วันนี้ขอของดาราเป็น อี พี พิเศษมารักษาสิวที่ตูดแล้วก็คุยเรื่องไข่ใบเดียวแล้วก็สะเก็ดเงินโอเค โอเคไป
ไป ไปไหนอ่ะ
ไปดูตูดไงกับไข่ไง
อ้าวดูตูดก่อน
เออตรงนี้ก็ได้ ไอ้ตูด
โอ้โห
ไม่หมอช่วยหน่อยไม่ใช่จริง
แจ็ค
ช่วยหน่อย
แจ็ค
อาการเป็นไงไม่เอาจริงอย่าล้อนะ
ฮะ มึงไม่ควรอายแล้วมึงจะเปิดขนาดนี้ แจ็คมีสะเก็ดมีสะเก็ดเงินแล้วก็ปนกับสิวแจ็คก็สะเก็ดเงินมันก็มันเป็นโรคแบบกลุ่มของผิวหนังอักเสบแล้วก็มีเรื่องของภูมิคุ้มกันเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรประมาณนี้จริงๆมันก็มีตั้งแต่การทายายาต้านการอักเสบต่างๆกลุ่มสเตียรอยด์กลุ่มของยาเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน
วิธีรักษาทำไง เออ เออ
พวกนี้ที่ใช้ในการรักษาซึ่งยาตอนตอนนี้มันพัฒนาไปเยอะมาก
โรคนี้มันมันเป็นแล้วมันก็หายได้ถูกป่ะ
คือดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ไปควรจะไปพบแพทย์เออ
อีกเรื่องหนึ่งไข่ทำไมชอบมีขนติดตรงไข่
ก็มันเป็นผิวหนังที่มีขนได้ก็ก็ก็ปล่อยมันมีขนไปมันแล้วแต่คนบางคนเขาก็ไม่มีนะแจ็ค
ควรโกนหรือไม่ควรไม่เอากูถาม
มันเป็นเรื่องที่กูต้องมารับคำปรึกษาด้วยเหรอเรื่องแบบเนี้ยฮะ
ไม่ใช่อยาก เอาเป็นหมอกูอยากรู้ไอ้แต่ไข่ข้างเดียวคือมันมันก็มันก็สามารถเขาเรียกทองแดงใช่ไหมพี่มีกี่ใบ
อ่า
ไม่ไม่อยากรู้ไง
สองครับสอง
สองใบฮะ
ชายมีสามมั้งเนี่ยสองใบมันก็จะกระทบกันได้
เหรอ เอาดีมัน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 ดีกว่าปะวะ
เดี๋ยวมึงมาคุยเรื่องไข่กูทำไมเรื่องมันมาเรื่องไข่กูได้ยังไงแจ็ค
อยากคุยเลยอ่ะอยากคุยไงคุณคุณเป็นหมอคุณเคยไปตีหม้อปะสาบานเลยอะถ้าถ้าโกหกขอให้นี่
เออ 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 ใช่
อ่ะเคยป่ะเอาจริงเราอย่าแมนแมนแมน
ไม่เคย อ๋อไม่เคยครับไม่เคย
แอปอีกแล้วแอป มึงแอปทำไม ยูทูบ เอาพูดตรงๆเนี่ยตา
ฮะผมไม่เคย ก็ไม่เคย
เอาดีไปลอง
ไม่เคยไม่เคยจริงๆไม่เคยจริงๆ
ไปลอง
พาไปดิ
ต้องเรียกมานี่
เอา
ไม่ใช่
ไม่เขาเป็นคนดี
เออ
สีสังคมไม่แอป
แอปอีกแล้ว
ไม่คุณคุณก็สอนสิเรื่องความรู้เวลาคุณไปอย่างเงี้ยคุณป้องกันยังไงแบบให้มันไม่ติด
หนึ่งวิธีการผมถามคุณก่อนคุณเป็นหมอควรให้สเปรย์สดไหมหรือควรใส่ถุงสเปรย์สเปรย์
อ๋อสเปรย์อะไรวะอะไรวะสเปรย์อะไรวะอันนี้
สเปรย์คือแบบว่าแบบ
สเปรย์คืออะไร
แบบ
ออกออก
ออกออกอะออกออกสดได้ไหมอะไรเงี้ยอม
อ๋อ
สดอะสเปรย์อะ
อ๋อ
เขาเรียกสเปรย์พี่ได้สเปรย์สดไหมคะ
เออ ถามถามว่าอมแล้วมีโอกาสติดเชื้อไหมอย่างงี้เหรอ
เอออมแล้วมีติดเชื้อไหมอย่าโทษนะอย่าดราม่านะ
เออ
อันนี้เล่าให้เพื่อแบบเป็นความรู้
เอาเป็นความรู้ความรู้เออ
อมสดบ่อยๆเนี่ยมันดีต่อต่อตัวตัวเราแหละ เราชอบแต่ถ้าอมสดบ่อยๆเนี่ยน้ำลายติดไหม
ติดได้แต่ว่าโอกาสน้อยมากถ้าเอาจริงๆน้ำลายน้ำลายเพียวๆนะฮะโอ้โหต้องเยอะมากๆเลยถึงจะติดได้ฝ่ายที่ถูก
เราโดนเนี่ยเราโดน
ถ้าเราโดนเราเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำอ่ะโอกาสที่จะติดเชื้อไม่ใช่ฟินอันนั้น
ฟิน เราฟินสิเอา
อ๋อฟินอ่ะฟินอ่ะฟินก่อน
มึงไม่ฟินหรือไงล่ะ กูฟิน
ถ้าเป็นฝ่ายที่ฝ่ายถูกสอดใส่เนี่ยจะมีโอกาสติดเชื้อมากกว่าฝ่ายสอดใส่อยู่แล้วโดยปกติ
เออ พอเสร็จหลังเสร็จอยู่ในถุงยาง
มันมาเรื่องนี้ได้ไงนะกูเป็นหมอผิวหนังนะอันเนี้ย
มึงเป็นคนแนะนำเองบอกอันนี้มีประโยชน์กว่า
อ่ะโอเคอ่ะได้ได้
กอกลับไปเลย
ได้อ่ะได้ได้ครับ
คืออสุจิเนี่ยที่อยู่ในถุงยาง
เออ
แล้วเทออกมาแล้วเข้าไปข้างในของผู้หญิงเนี่ยสามารถท้องได้ไหม
ได้
หรอ
ได้
อสุจิอยู่ได้กี่วัน
โอ้ยจำจำจำนวนชั่วโมงไม่ได้แต่อสุจิสามารถอยู่นอกร่างกายแล้วสามารถอยู่ได้หลักอยู่ได้หลักชั่วโมงอ่ะแต่จำไม่ได้
อสุจิ อสุจิทำไมมันเหมือนแป้งเปียกอ่ะมันเหมือนแบบขาวๆ
กูต้องตอบอะไรนะอันเนี้ยมันมันต้องตอบด้วยคำถามอะไรนะ
เลิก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 คุย เรื่องไอ้นี่แหละการศึกษาเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
เพศเพศ
เรื่องเรื่องเพศศึกษา
เออเพศศึกษา โอ้ย
เปิดไฟก่อน
โอ้ยคุณจูนผมเนี่ยถ่ายรายการเกสไปเอ็ดกับเขานะผมผมฝันไว้นะ
ว่า
ขอมาห้องนี้ของหมอฤทธิ์ ฤทธิ์เรื่องฤทธิ์
รายการแจ็คก็คือเลียวมากนะเพราะว่า
ดีแล้ว
แต่แต่ว่าจะหยิบอะไรนี่นี่ถามก่อนนะ
เอาเหรอ
แจ็คใส่ไม่ได้หรอก
รีบพูดเลย
นี่นี่สมัยก่อนก็จะเยอะกว่านี้กระเป๋ากุชชี่เข้านะเข้านะแต่ขายนะใบเนี้ยขายนะ
เข้าแล้ว เอาดีๆ
ขายนะจริงๆอ่ะไม่ค่อยได้เดินทางแต่คุณต้องเก็บไว้ตอนเดินทางหรือเปล่า
โอ้โห
แบบช่วงเดินทางเนี่ย
ประเทศปิดมึงแยกกูบินไปไหนอะ ให้กู
คุณก็น่ามีไงน่าซื้อไว้
เฮ้ยของดีเยอะเนี่ยกระเป๋านี่อันนี้นี่ปล่อยป่ะอันนี้ปล่อย
อันนี้ปล่อยอันนี้ปล่อยอันนี้ปล่อยอันนี้เท่าไหร่ขายเลยเอาเลย
เอฟ ซี
ถ้าแจ็คถ้าแจ็คขายออกถ้าแจ็คขายออกให้แจ็คสิบเปอร์เซ็นต์ไปนี้
ใครเอาทักมา อ่ะกูช่วยขาย เอฟ ซี ครับช่องแจ็คแฟนฉันนะครับใครสนใจนะครับ Dior นะครับส่งเป็นแบบนี้นะครับผมบอกเลยอุปกรณ์ครบนะฮะ
อุปกรณ์ครบใช่ไหมตอนนี้
อุปกรณ์ครบนะครับสนใจก็ทักมา
คอยพบ
ฮะ
ครบไหม
แต่ก็ทักมา
ครบครบครบ
ใครให้ราคาเยอะสุดเอาคนนั้น
ใช่ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดถ่ายแล้วผมปวดขี้ขอขี้แป๊บนึงนะแป๊บนึง กินรีบกินแป๊บเดียวเดี๋ยวมาถ่ายต่อคัดแป๊บนึงนะแป๊บนึง เฮียแล้วหมอ
ฮะอะไร
ชักโครกกดไม่ลง
โอ้โหเอาน้ำหอมไปฉีดกันไปอ่ะฉีดอะไรก็ได้อ่ะเอา ซี เค ก็ได้อ่ะ
มันไม่ลงอ่ะมันมีส้มอยู่อ่ะก็มีแต่ส้มหยุด <laughs> ส้มลอย
โอ้โห ไม่คิดจะปิดฝาไว้หน่อยเหรอ
โอเค
โอ้มึงล้างแค่นั้นอีก
เอาทำ
มึงก็ล้างเปียกๆเลยดิมึงล้างสองมือดิแจ็ค
นี่เหรอสบู่
ไม่ใช่นะไม่ใช่สบู่นี่สบู่ อันนี้สบู่ครับ
ว่าแล้วหมอที่ทำไมมันอาบน้ำนาน
ทำไม
น้ำไหลอย่างกระเยี่ยว ที่บ้านเนี่ย
ตรงอื่นไหลแรงอยู่มายังไงต่อเนี่ยคุณขี้เสร็จแล้วเนี่ย
ขอของดารามาบ้านคุณเนี่ย
อ่า
ก็อยู่ที่ว่าคุณจะเอาของเนี่ยประมูลทำบุญให้กับแฟนคลับของคุณให้เขามาประมูลในช่องทางไอจีผม
นี่เราได้บุญเหรอเนี่ย
เอ้าเฮ้ย
นี่ผมเข้าใจว่านี่ผมเข้าใจคุณผิดมาตลอดแล้วเนี่ยว่าแบบคุณเอาเงินไปแบบมีแต่เสียกับเสียเฮ้ยขอโทษแจ็คเฮ้ยนี่ขอโทษจริงๆเพราะว่า
เออมึงด่ากูเยอะแล้วไม่เป็นไร
นี่เราเข้าใจว่าคุณเอาแบบเอาเงินเข้าตัวเองนะเนี่ยคุณเอาเงินไปบริจาค
ไม่มี ถูก
ไอ้เชี่ย
ดาราหลายคน
โอ้ยตายแล้ว
มึงปลอมไอ้สัตว์ ไม่ต้องชมกู เดี๋ยวกูลอย
คุณเคย request ไอ้สายห้อยคอนี่ตอนแรกนึกว่าคุณจะเอาไปใช้เองไงตอนนั้น
ไอ้สายห้อยคอกูกูซื้อแต่อันอื่นมึงจะประมูลไหน
อันนี้คุณต้องสองชิ้นเหรอเนี่ย
มันแล้วแต่ แล้วแต่แขกแล้วแต่พิธีกรด้วย
อ๋อ
ไอ้ที่ห้อยคอ
ตอนแรกคุยกันไว้หนึ่งชิ้น
อ่ะแล้วแต่ไอ้ห้อยคอกูจะซื้อ
อ่า อ๋อไอ้ไอ้นั่นคือจะเอาไปเอง
ใช่จะซื้อ
คุณไม่ได้บอกซื้อนะตอนแรกคุณบอกจะเอาไปเลย
ไอ้ห้อยคอเนี่ยเอามาแลกกันนี้ดีออหมื่นแปดแต่นั้นเช็คมาแล้วหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
แลกไหมจะได้นึกถึงกันแลกกันชม
แรกเราวันเกิดใกล้กันนี่
อ่ะก็นี่ไง
เอ้ยของขวัญวันเกิดเหรอเนี่ย
อ่ะให้ happy birthday
เฮ้ย
ย้อนหลังย้อนหลังมีความสุขมาก
ขอบคุณเพื่อนขอบคุณเพื่อน
เออของกูไม่ต้องขอบคุณ ตามมึงแล้วเอาให้กู
ได้ได้ครับ
ใส่ได้เยอะกว่าด้วยเอามา
ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วก็ทำเป็นแลกกันแล้วถ่ายเสร็จแล้วก็ค่อยเปลี่ยนคืนก็ได้
นี่กูถ่ายอยู่เอามาแลกเลย
มึงนี่บล็อกทุกทางเลยนะเนี่ยจะเอาให้ได้คือรุ่นนี้นะครับตอนนี้มันหาไม่ได้แล้ว
เออ
มันรู้ไงแจ็คมันรู้มันก็เลย
ไม่คือชอบแต่หาไม่ทันแต่ของคุณเป็นไงดีออ
อ๋อสวยงาม ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น
แต่เวลาคุณคะเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่เอ่อใช้บัตรครับ
ใช้บัตรแล้วครับ
ใช่ครับ
ทั้งหมด สี่พัน บาทค่ะเช็คเรียบร้อยแล้วค่ะ
อุ้ย
ตายแล้วใช้ดีออ
อุ้ย อุ้ย
เปิดได้เลยอ่ะ
อุ้ยแต่มันเป็นเซตเดียวกันกับใบนั้นนะเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้มันคือเซตเดียวกันกับมันคือเนี่ยมันมาด้วยกันนะเนี่ย
เฮ้ยมาดูมาดู อันนี้ยังไม่ขอของดารานะอันนี้กูขอของเข้าตัวกูก่อน
เนี่ย นี่
อันนี้ผมมีหลายคอนเซ็ปต์
เพิ่มคอนเซ็ปต์ไปเลยเหรอ
ใช่ใช่เพื่อนอยู่นี่เลย
นี่ไง นี่ไง
อุ้ย
แล้วก็ถือเนี่ยอุ้ย
อุ้ยตายแล้ว
มึงดูเป็นคนเสลอไง
ใช่
สมมติแฟชั่นไม่ได้ มึงไม่
สมมติ แม่ไอเอหมวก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 เอบาลอง
มึงรวยแต่ไม่แม่
เฮ้ยเดี๋ยวไปไอเมเมกาเลย ล่าสุดเดนดีออครับกุชชี่โทรบอกกูแล้วว่าคุณแจ็คอย่าใส่แบรนด์ผมเลยราคาร่วง
รวยมีเงินซื้อแต่ไม่แมท
เออน้องลิศขา น้องลิศอย่าแซวพี่เอสิขา กินปูดองไปครับพี่เอ
ไอพี่บดำมาด้วยพี่บดำ
ผมไม่เอาเจ็บคอ
ไอ้
เดี๋ยวโดนด่าด้วย
เนี่ย เออ
คุณแรกไปเอางี้ก่อนอันนี้ผมรู้ว่าคุณจูน
แรกอันนี้อันนี้ผมแรกผมแรกแล้วแรกแล้วแรกแล้วครับ
อันแรกมันเกิดนะ Happy Birthday ย้อนหลัง
Happy Birthday แจ็คเช่นเดียวกันฮะ
แช่นแช่น สัตว์รีบพูด
เช่นเดียวกัน
อันนี้ขาย เอฟ ซี นี่ทักมาหนึ่งอันอีกอันหนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
หกหมื่นเก้านะมือสองอ่ะ
อู้ย เก็บเก็บกันจะลูกเก็บเก็บกันจะลูก
ไอสัตว์เนื้อแรกกันแล้วนี่
เพราะว่าเขาหากันอยู่ไง
เอางี้สรุปง่ายๆเดี๋ยวผมขายให้แล้วจะทักคุณจูนมาแต่คอนเซ็ปต์ก็คือขอของดาราคุณอย่าเอาของไหนไปทำบุญ อ่ะเข้าเรื่องเลยคือ
เออ
คือคุณจะกุชชี่ประมูล
กุชชี่ประมูล
เท่าไหร่
อันนี้ถ้าราคาช็อปตั้งแต่เอามาตั้งแต่น่าจะประมาณหมื่นกว่าบาทแต่
หมื่นกว่า
อืม
ว่าอันเนี้ยมันใช้ไปแล้ว
อืม
มันใช้ไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าจะมาหมื่นกว่าบาทไม่ได้แล้ว
อ่า
เออก็เอาให้ทุกคนแบบเอาไปถือว่าทำบุญแล้วกัน
ถูกต้องครับ
เริ่มที่แสนแปดครับ
พ่อใหม่ใต้ ไม่ใช่ คุณหมอครับ
อ๋ออ๋อปกติเอ้า
โอ้เสียงกูร้องเลยตัดแสนแปด
เอ้าคุณไม่ได้อยากได้เงินไปบริจาคเยอะๆเหรอ
มึงถามเขาด้วยเขาอะตอนเนี้ยเศรษฐกิจเป็นยังไง
เอาเอาเลขเลขนำโชคแล้วกัน
อ่า
แปดร้อยแปดสิบแปดบาท
เริ่มที่แปดแปดแปด
แปดแปดแปดพอ
เอาละครับต้องบอกนะครับว่าหมอริทเนี่ยเขาร่วมทำบุญกับรายการขอของดารานะครับโดยการให้เสื้อกุชชี่ตัวละแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับเริ่มประมูลที่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับจบรายการปุ๊บเราจะไปลง ไอ จี ตอนหกโมงเย็นเพราะตอนนี้เก้าโมงกว่าอยู่เก้าโมงกว่านะครับวันเสาร์นะฮะตอนนี้เก้าโมงกว่าเราจะลง
อ่า อ่าอ่าอ่า
ไอ จี วันวันอ่าวันเสาร์นี้นะครับตอนหกโมงเย็นใน ไอ จี แจ็คแฟนฉันนะครับจะเริ่มที่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทและจะปิดประมูลหนึ่งวันก็คือปิดในวันอาทิตย์นะครับผมของหกโมงเย็นอีกวันหนึ่ง
อืม โอเค
นะฮะ คุณฝาก เอฟ ซี คุณหน่อยให้มาประมูลหน่อย
ก็ประมูลกันไปนะครับหวังว่าแจ็คเขาจะไปบริจาคจริงๆนะครับ
เฮ้ย
บริจาคจริงไหม
อยากทำที่ไหนอยากทำที่ไหนถ้าสมมติ
ทำที่ไหนดีเอ่อช่วงนี้เป็นแบบเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดอะไรอย่างนี้ไหมแล้วก็บริจาคให้เกี่ยวกับพวกโรงพยาบาล
อืม ได้ที่ไหนพูดมาเลย
จริงๆจริงๆที่ไหนก็ได้นะครับเอาเป็นว่าใคร คือนอกจากจะอ่าคอมเมนต์เรื่อง ยอดอ่าประมูลแล้ว
อืม
คอมเมนต์เรื่องอยากให้บริจาคที่โรงพยาบาลไหนละกันที่ช่วยเหลือเรื่องผู้ป่วยโควิดอยู่ตอนนี้
อืม อืม
เนาะดีไหมเออโรงพยาบาลเล็กโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลเล็กหรือโรงพยาบาลห่างไกลยิ่งดี
ได้ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวเงินได้ปุ๊บเดี๋ยวมาบอกคุณแล้วกันว่าคุณจะทำโรงพยาบาลไหนนะครับเพราะว่าผมจะเอาหลักฐานมาให้คุณฝากช่องคุณหน่อยอะไรไง
เออ เออ ครับ เออ
YouTube คุณ ไอจี
อ๋อมี YouTube นะครับดูช่องหมอริทนะครับ
คุณ เออ
M H O R R I T Z ก็มีคลิปลงทุกๆวันจันทร์เหมือนกันก็จะเป็นคลิปแบบว่าอ่ามีทั้งแบบรายการเรื่องของหมอหรือไม่ก็เป็นคลิปแบบไลฟ์สไตล์ทั่วไปใช้ชีวิตขำๆมาทำคลิปตลกๆอะไรเงี้ยก็มี
ฮะ อืม ครับ เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ไปกดติดตามหมอริทเรืองฤทธิ์นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือแฟนคลับ
ใช่ ฝากด้วยครับ
เอฟ ซี ตอนนี้เขาคิดถึงคุณผลงานเพลงอะไรไงจะมาเร็วๆนี้ไหม
อืม เออ มีแต่ว่า
อืม
มันยังกำหนดการมันโดนเลื่อนไปเรื่อยๆอยู่เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้
ครับ
ใช่ก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามกันแล้วกันภายในปีนี้แหละมั้ง
นี่นะครับ
ครับอืม
ฝากติดตามนะครับคุณหมอที่น่ารักของผมนะครับคุณริทเรืองฤทธิ์นะฮะนะ
ฝากคลินิกให้หน่อยดิฝากคลินิกให้หน่อย
ฝากคลินิกนะครับ The Rich Mentor นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาอีกแล้วเนี่ยผมเป็นน้องคุณ
ฝากน้องที่น่ารักด้วยนะครับคุณริทนะครับผม
ครับ ครับ
อ่ะ
ฝากให้หน่อย
ฝากด้วยนะครับผมอ่าคลินิกของคุณหมอโอ๊กนะฮะข้างๆ
หมอฤทธิ์หมอฤทธิ์ หมอฤทธิ์ มึงอีกแล้วเนี่ยโอ้โห
ฮะ
กูนอกจากกูไม่ได้อะไรกูขอแบบให้แบบพูดถึงคลินิกให้หน่อย
โอเคโอเค The Ritz ครับผมคลินิกนะครับผมอยู่แถวๆนะครับผมราชอ่า
อ่า ฮะ
อยู่แถวไหนนะที่เรียกอะไร
อืมทาวอินทาวทาวอินทาว
ทาวน์อินทาวน์
เออ
มาได้เลย
ใช่เดี๋ยวจะมีสาขาสองแล้ว
เหรอ
ใช่
สาขาแรกปิดเหรอ
สาขาปิดก็เลยยังไปไอ้บ้าไม่ใช่เปิดอีกสาขาหนึ่งสาขาสองจริงๆไม่ได้อยากเปิดนะแต่ว่าเซ็นสัญญาไปแล้ว
เออ
โอ้โหไม่ไม่คิดว่าจะยืดยาวขนาดนี้
เดี๋ยวขึ้นให้นะครับใครสนใจอยากมาทำหน้านะครับหน้าใสแบบตูดเด็กแบบนี้นะครับมาได้เลยที่
อืม
The List นะครับผมและที่สำคัญนะครับผมติดตามทุกช่องทางของคุณหมอริทนะครับริทเรืองฤทธิ์นะฮะผู้ชายที่น่ารักแบบนี้นะฮะก็วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีจ้า
อืม ครับ สวัสดีครับ